สวัสดีครับ Sax Society นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำขาตั้ง เค เอ็ม ครับ จากประเทศเยอรมนีนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับผม มากันที่รุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นสุดฮิตสำหรับ Alto Saxophone นะครับ คือรุ่น Mist นั่นเองนะครับ นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับ Alto Sax เลยนะครับ หนึ่งเลย น้ำหนักเบามาก สอง พับเก็บสะดวกมากนะครับ พับเก็บได้สะดวกมาก สาม มันใส่ลำโพงแซกได้เลยครับ นี่ เป็นรุ่นยอดนิยมสำหรับ Alto Sax ครับ พกพาสะดวกน้ำหนักเบาพับเก็บง่ายนะครับ นี่ แล้วตอนวางจะเป็นแบบนี้ครับผม ตอนวางก็ หมุนขาออกมากลาง ดันอันนี้ขึ้นมา ตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ เผื่อทุกท่านจะเอาไปวาง curve ก็ได้นะครับ แต่เทนเนอร์ไม่ได้นะครับ อ่า อันโต้เราวางได้แบบนี้เลย นี่คือรุ่นยอดนิยมสำหรับ alto sax นะครับ รุ่น Mid นะครับ มาที่รุ่นถัดไปเลยครับ รุ่นเซ็กซี่นะครับ ของ เค เอ็ม นะครับสำหรับ alto sax เช่นเคยนะครับ รุ่นนี้จะบอกว่าแข็งแรงมากครับ เพราะว่าวัสดุนั้นเป็นเหล็ก เป็นเหล็กเลยนะครับ แข็งแรง แล้วก็พับได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมวางให้ดูก่อนนะครับ วาง alto ก็เป็นแบบนี้ นี่เหมาะสำหรับวาง alto sax นะครับ แข็งแรงมาก รุ่นนี้การันตีความแข็งแรงเลยครับ แข็งแรงมาก อ่า แล้วก็พับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้ นี่เราหมุนตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นน็อต นี่ปุ๊บ พอเราหมุนออกมาปุ๊บ ขาที่กลางอยู่เราก็พับมาแบบนี้เลยครับ นี่ แล้วมันก็ใส่ไปในลำโพงแซกได้เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ นี่ แล้วเราก็ใส่เคสได้เลย ตอนประกอบก็ไม่ยากครับ ประกอบแล้วก็หมุนน็อตกะกลางขาก่อน โทษทีครับ นี่กลางขาก่อน นี่กางขามากางขามาให้เข้าล็อก พอเข้าล็อกแล้ว ครับ นี่หมุนเข้าไปให้สุด นี่ จบครับ นี่แข็งแรงมากครับรุ่นนี้ จัดไปครับ อีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับอันโต้เช่นเคยครับ รุ่นแจ๊สนะครับ รุ่นนี้ออกแบบและดีไซน์ด้วย มุมที่หรูมากนะครับ หรูและสวยหรูเรียบง่ายนะครับ แข็งแรงมาก เป็นรุ่นแจ๊สจาก เค เอ็ม ที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็พับได้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมวางอันโต้ให้ดูก่อนนะครับ นี่ เป็นรุ่นที่แข็งแรงแล้วก็ออกแบบมาได้เรียบหรูมากนะครับ สวยเลย สวยมากๆ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ พับเก็บใส่ปากลำโพงได้นะครับ อ่ะ ไปดูซิพับแบบไหน การพับก็ไม่ยากนะครับ เช่นเคยครับ หมุนน็อตตรงนี้ครับ นี่ หมุนน็อตตรงนี้ออกมานิดนึง พับได้เลย อ่าหมุนออกมาอีกนิดนึงครับนี่เราพับได้เลยครับ พับพับนี่เราเก็บใส่ปากลำโพงแซกได้เช่นกันนะครับแล้วก็ใส่กล่องได้เลยการประกอบก็ไม่ยากครับกางออกมาครับกางออกมามันมีบล็อกอยู่แล้วนะครับ พอปุ๊บเราหมุนน็อตเข้าไปให้แน่นหนาเลยนะครับ นี่อันนี้ง่ายครับและแข็งแรงด้วยนี่ รุ่นแจ๊สจาก เค เอ็ม ครับผม ต่อไปกันเลยนะครับสำหรับ ชาวโซปราโนนะครับนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นห้าขานะครับแข็งแรงมากนะครับเป็นวัสดุโดยเหล็กเคลือบเงาอย่างดีนะครับ ห้าขาเลยคือแข็งแรงมากครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะล้มไปทางไหนนะครับเพราะว่าเขามีขายึดถึงห้าขาเลยแล้วก็สามารถพับได้นะครับโดยการหมุนออกแบบนี้นี่ เก็บรวบเป็นหนวดปลาหมึกเสียบเข้าไปแล้วหมุนเก็บ นี่ครับ เราจะใช้งานก็เอาออกมาครับหมุนออกมา กลาง ใส่ครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ที่ข้างๆนี้เรามีติดกันเครื่องเป็นรอยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วเครื่องเราจะกระแทกเป็นรอยทำให้เกิดริ้วรอยนะครับสามารถวางได้เลยนี่ครับแข็งแรงมาก สำหรับโซปราโนครับ มากันที่รุ่นสุดท้ายของ เค เอ็ม นะครับเป็นรุ่นพี่ใหญ่เลยนะครับรุ่นนี้สามารถวางได้ทุกเครื่องนะครับขนาดอาจจะ พกพาลำบากนะครับแต่เหมาะกับที่เราจะวางไว้อยู่กับที่นะครับวางไว้ที่บ้านโรงเรียนนะครับหรือเป็นห้องซ้อมดนตรีนะครับหรือว่าเราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็เหมาะมากๆครับรุ่นนี้สามารถถอดได้ครับนี่ถอด แล้วก็พับ ถ้าไม่ได้หนักหนาอะไรมากก็สามารถพกได้นะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยนี่สองชิ้นนี้ และที่สำคัญเจ้ารุ่นนี้มันมีความพิเศษก็คือมันสามารถวางได้ทุกเครื่องเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ผมขอประกอบก่อน ล็อกให้แน่นนะครับหมุนแล้วล็อกให้แน่น เล็กสุดตรงนี้สามารถวาง curve โซปราโนได้นะครับนี่ผมวางให้ดูตัวอย่างนี่ วางได้นะครับ แล้วมันสามารถปรับระดับได้โดยการถอดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ถอดตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเราก็มาปรับข้างนอกนี่ใช้มือดึง แบบนี้เลยเพราะว่ามันจะมีตรงนี้ครับคอยล็อก ระระดับนะครับนี่เขาจะเจาะไว้ให้เรา curve alto นะครับ tenor baritone sax เราก็หาจุดที่เหมาะสมของแต่ละเครื่องนะครับเมื่อกี้ผมวาง curve ไปแล้วนะครับอ่าเราจะลองลอง alto บ้าง นี่ปึ๊บให้ลงล็อกและแน่นเลยครับ เกี่ยวเหมือนเดิม อ่านำ alto มาวาง นะครับ นี่ได้เลย ประมาณนี้ครับหรือเราจะวางเทนเนอร์ก็ถอดได้ครับ แล้วก็เอามาถอดก่อนออกถอดเหมาะมากนะครับที่คุณครูจะซื้อไปหรือว่ามันจะใช้ได้ทั้งวงวงโยนะครับ alto เทนเนอร์บาริโทนแซกถือว่า คุ้มมากๆนะครับเพราะมันปรับระดับได้นะครับนี่อันนี้ผมปรับเป็นที่ไซส์เทนเนอร์และ อ่าลองเทนเนอร์บ้าง ขออนุญาตนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากครับสำหรับขาตั้ง เค เอ็น เอ็ม นะครับ ก็ใครสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทักมาที่ Saxo City ได้เลยนะครับ Inbox ทักกันเข้ามาได้เลย ขาตั้งของ เค เอ็น เอ็ม นี้ส่วนใหญ่แล้วจะออกแบบมา หนึ่ง น้ำหนักเบา สอง แข็งแรง สาม พกพาสะดวกก็คือสามารถเก็บในปากลำโพงได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น alto ทั้ง สาม รุ่นที่ผมได้กล่าวไปรุ่นแจ๊สรุ่นเซ็กซี่รุ่น mid แม้กระทั่งของโซปราโนนะครับ ก็สามารถพับเก็บในปากลำโพงได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ เป็นพี่ใหญ่ที่อาจจะพับไม่ได้แต่ก็น้ำหนักเบาแข็งแรงพกพาสะดวกนะครับ ไม่ถึงกับใหญ่เทอะทะเกินไป สามารถถอดได้แล้วก็ปรับระดับได้วางได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น curve alto เทนเนอร์บาริโทนแซกถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ฝากติดตาม Saxo City ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube หรือ ไอ จี นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ